ทำดอกมะลิกันค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สองทับ เส้นที่สาม สอดข้างล่าง เส้นที่สี่ สอดซ้าย เส้นนี้ก็ควักขึ้น ฐานแปด เอาเส้นข้างล่างขึ้นบน เส้นซ้าย ทับ เส้นนี้ลงมาข้างล่าง เส้นที่สี่สอด นี่เส้นหนึ่ง เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ เส้นที่หนึ่ง วาง หยิบขึ้น แล้วก็วาง แล้วก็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 สอด สอดเส้นที่หนึ่ง สอดเส้นที่สอง สอดเส้นที่สาม จับสามนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็นับ หนึ่งสองสาม แล้วก็นับหนึ่งสองสาม แล้วก็นับ หนึ่งสองสาม หมดเส้นละ แล้วก็สอด สอดสาม เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เข้าเส้นที่แรกเข้าเข้ารูแรกก่อนแล้วก็ไปรูสองก็โผล่ออกนี่ เส้นที่สามก็เข้ารูแรกก่อน ไปโผล่รูสองแล้วก็โผล่รูสาม สอดสอดสาม